โอเคค่ะวันนี้พาไปเที่ยวมามามาเที่ยว โบสถ์นะคะ โบสถ์โบสถ์ขึ้นขึ้นไปข้างบนชมวิวค่ะทุกคน <laughs> นี่สามี แหม โอ้ย ต้องคอยคอยเดินนะทุกคนนะ <laughs> ต้องคอยคอยเดินขึ้นไปชมวิวข้างบนนะทุกคนนะ เป็นโบสถ์ โบสถ์คริสต์ ค่อยๆขึ้นนะทุกคน ไม่ใจว่าไอ้นี่นะ นี่ <laughs> โบสถ์นะคะคริสตจักรนะคะ นี่ สามีขึ้นข้างบนแล้ว ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคนนะแต่นี่อันกลัวความสูงมากเลยปกติก็คือ ปกติก็จะไม่ขึ้น แต่วันนี้โซ่ตาย <laughs> โซ่โซ่ค่ะ
Spider.
โอเค
Guck mal hier. Was ist das?
อือฮะนี่นะคะ
Ein Spider.
ก็เรียกหน้าต่าง นี่นะทุกคนนะ โบสถ์
Ja, gut,
ไอ้นู่นก็คือข้างนอกนะคะนี่นะ
hier.
วิวข้างนอกค่ะทุกคน นี่สวยมาก โอเค
Ja, aufpassen, ne?
ไปต่อกันเลยทุกคน โอเคทุกคน ไปต่อกันเลยจ้า นะทุกคนนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยปกติเป็นคนที่กลัวความสูงหมา แต่วันนี้ ก็จะสู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะทุกคน อยากเอ็นวิวสวยๆนะคะ อยากเอ็นวิวสวยๆก็ต้องสู้ๆนี่นะคะ
Hier, สวยสวย
เอมม่าฉันไทย ฉันทำคลิปแล้ววันนี้เอมม่ามาเตี่ยวโบสถ์คริสตจักรนะคะแถวแถวบ้านนี่แหละอีมาเตี่ยวหลายหนแล้ว แต่ก็ไม่ได้มามาวันก่อนก็คือเขาปิด นะคะ ต้องเดินช้าๆนะทุกคนนะเพราะมันสูงมาก
We arrived.
กำลังตึงแล้วจ้า กำลังตึงแล้ว โอเค ตึงแล้วทุกคน
Here, when I open the door, at the view.
Wait, baby. อ๋อ สูงมากเลยค่ะ นี่นะลงไปก็ประมาณ
No, not the window here. I open the door.
เวท นี่วิวข้างนอกนะทุกคนนะ นี่วิวข้างนอกนี่เราจะออกไปข้างนอกนี่นะทุกคนนะ นี่นะคะ วิวข้างนอกสุดสวยสวยมากนะทุกคนโอ้ย สวยมากๆค่ะทุกคนโอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามีจะเปิดประตูนะคะ โอเคค่ะทุกคนนี่นะจึงตึงตึง
Dun, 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 dun.
อู้นี่นะทุกคนแต่อยากให้หมาเอ็น โอ้ยสวยมาก
Not go closing, huh?
นี่นะทุกคนสวยมากมันจะมี มันจะมีระเบียงรอบๆเลยทุกคน นี่นะ
This door.
แต่ยากมากโผล่เลย
Aber.
เออนี่ตาเรือนะคะแต่ว่าเดินผ่านมาเตจอดรถนะคะเดินผ่านมาเด็กเดียว นะทุกคนนะให้เลยรอบๆอ้ายบรรยากาศสุดยอดมาก ข้างหลัง มีลมเล็กน้อยนะคะนี่ สามี
Wait here, no?
อืม เดี๋ยวไปเล่กันโตนะคะทุกคนนะ ก็คืออันนี้จะกลัวความสูงมากเลยแต่จะพยายาม นี่นะทุกคนนะ สวยมาก <laughs> ฮัลโหล อ้าย สวยมา ก
Careful, no? On the side.
อืม โอ้ยข้างหลังนะทุกคนนะนี่วิวข้างหลังนะคะ
Do not let your phone
อ่า
fall down.
โอ้ยสวยมากยังไงเอ็น โอ้ย อ่า you can go a bit in นี่นะทุกคนนะ โอ้ยสุดยอดเลย โอเคค่ะทุกคน ชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะทุกคนนะเอมี่ ฉันมาใต้ฉันมาทำคลิปให้เธอวันนี้ ได้ชมกันนะคะสวยมากเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปเล่ตรงนั้นสักนิดเลย
Hi, no?
อืม
Go.
นี่จะป้าไปให้เล่ตรงนี้สักนิดเลยนะคะเดี๋ยวข้อใต้รูป นี่นะคะทุกคน นี่นะ นู่นนะคะ นี่นะคะเรียกเดียวก็จะเป็นอันนี้นะทางขึ้นมาขึ้นโบสถ์นะคะทางข้าวนะคะทุกคน สวยมาก โอ้ยวันนี้เด็ดดีมากแล้วก็ บรรยากาศได้ใจมากเลย <laughs> สุดยอดเลยทุกคน ปกติเป็นคนกลัวความสูงมากเลยนะ แต่วันนี้โซโซนะทุกคนนะนี่ก็คือ อ่าเขาเรียกอะไรอะนักท่องเที่ยวเตมามาเที่ยวก็จะเขียนเขียนเขียนชื่อต่างๆนะคะ นี่นะ เขียนชื่อต่างๆ ก็แต่ขึ้นมาบนนี้ก็จะเขียนตามสัญลักษณ์ต่างๆเอาไว้นะทุกคนนะ
Hmm.
นี่นะ
Yeah, many.
นี่นะทุกคนนะ เคยเขียนอะไรก็แล้วแต่วันแต่ขึ้นมาเขียนชื่อเอาไว้แต่สำหรับเราคือคงไม่ <laughs> นะคะ โอเคนุ่นข้างหลังนะทุกคนนะ นี่นะ นี่ก็คือโบสถ์ทั้งหมดเลยนะคะ แต่เรามานี่ก็คือจะเป็น โยดเลยค่ะ โยดข้างบนเลยนะทุกคนนะ โอเคค่ะทุกคนฝากติดตามด้วยนะจ๊ะไปแล้วนะขอบคุณนะคะชอบคลิปนี้อย่าลืมนะกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย เบบี้ บ๊ายบาย <laughs>